ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็วันนี้ก็กลับมาอยู่ช่อง Sunday สองสี่ ที เอช อีกเช่นเคยนะฮะก็ไม่ได้ลงคลิปซะนานเลยกี่เดือนนะ เอ้ยจำจำไม่ได้หรอกที่ที่รู้ก็ถึงเดือนนั่นแหละฮะ ก็วันนี้นะฮะซันไม่ได้กลับเอ้ยทุยซันกลับมาอยู่ใน Roblox อีกเช่นเคยนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน map My Hero Mania นะฮะวันนี้ซันกลับมาอยู่ใน map BloxFruit นั่นเองนะฮะ ก็ นะเป็น map ที่ชื่อชื่อดังมากๆนะเป็น map ที่ดังมากๆแล้วก็วันนี้นะซันจะมาทำการรีวิว skill ของผลโมจิหรือผลโดนัทนะเวอร์ชั่นตื่นนั่นเองนี่ นะ อ้าว skill bug อ่า skill นี้แล้วกันนะฮะนี่เป็นแบบนี้ นี่ อย่างเท่เลยนะฮะอ่า ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยแต่ก่อนจะไปดูการรีวิวนะฮะกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้ซันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจรีวิวนะฮะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยซันจะมีการรีวิวสองดาบโอเด้งนะฮะแล้วก็หมัดซุป วี สอง นะหรือ God Human วี สอง นั่นเองนะอ่ะไปไปดูรีวิวกันเลย อ่ามาแล้วฮะก็มาเดี๋ยวมาดูที่ skill แรกกันเลยนะฮะ นี่ skill แรกนะฮะเวลาชาร์จเนี่ย จะเป็นเหมือนเอ่อ เป็นเป็นหมัดยักษ์นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราเอ่อกดใส่ฮาคิอยู่นะมันก็จะมีเอ่อสีฮาคิสอดแทรกด้วยนะฮะ อ่ะ จึ๊บอ่ะพอปล่อยไปนะฮะ มันก็จะเป็นระเบิดระเบิดออกมาเลยนะฮะ แล้วก็เอ่อท่านท่านผู้ชมที่รู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่า เอ่อไอตัวผลโมจิเนี่ยมันคือไอตัวไอติมเหลวหรือว่าแป้งเหลวกันแน่นะฮะเพราะว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ อ่ะนี่ skill ที่สองนะฮะจะเป็น เอ่อเป็นหนามพุ่งขึ้นมาจากพื้นนะนี่จึ๊บ จึ๊บนี่นะฮะ อ่าก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดเราเปิดฮาคินะฮะมันก็จะมีสีฮาคิสอดแทรกมาด้วยนะฮะตรงแถวแถวหนามนะฮะ อ่า นี่แต่ว่าไอ้ skill ที่สองเนี่ยมันจะมีสองรูปแบบนะฮะในการโจมตีนะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่กลางอากาศฮะเราใช้ skill ที่สองใส่เนี่ยจึ๊บ มันจะเป็นการ เอ่อมีมันจะทำให้แบบ มีหมัดโมจินะฮะออกมาหลายหมัดเลยแล้วก็จะต่อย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 นะฮะหลายหมัด นี่ มาแล้วก็ skill ที่สามนะ skill ที่ซันชอบที่สุดนะ skill ที่ เอ่อคาตาคุริใช้กับลูฟี่นะฮะ นี่ นะฮะ พอใช้พอใช้ใส่นะเอ้ยทุยพอกดพอกด skill นี้ใส่มอนนะฮะมันก็จะมีการ เอ่อเหวี่ยงหมัดโมจินะฮะไปรอบๆแล้วก็ มีเอ่ มีฮาคิ ปล่อยปล่อยออกมาด้วยนะคะพอฟาดลงพื้นอ่ะนี่เดี๋ยวดูอีกที จึ๊บ ตูมนี่นะฮะ อ่ะนี่เดี๋ยว ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ จึ๊บ เดี๋ยวแดดลบก่อน เดี๋ยวมอนตีตายนะฮะ จึ๊บจึ๊บ อ่ะมาดูอีกรอบนะฮะ ตูมนี่นะฮะก็จะมีสีอึ๊ดพูดผิดอีกแล้วก็จะมีฮาคิปล่อยออกมานะฮะพอฟาดลงพื้นอ่ะนี่ เดี๋ยวไปดู skill สุดท้ายกันเลยนะฮะ skill สุดท้ายนี่ skill สุดท้ายจะเป็นการปล่อยหมัดโมจิแบบหลายอันเลยนะฮะออกมาใส่มอนนะฮะ นี่ จึ๊บ นี่ ปล่อยออกมาอย่างนี้เลยนะฮะหลายหมัดเลย ก็บางทีนะฮะถ้าเกิดไม่รู้ว่าเป็นในคอมด้วยด้วยหรือเปล่านะฮะเวลากด skill สุดท้ายเนี่ยมันจะมี bug แบบไม่ได้มีหมัดโมจิออกมาแต่แบบเป็นท่าต่อยเฉยๆนะฮะ นี่ นะเดี๋ยวลองดู skill ทั้งหมดใหม่เลยนะฮะ skill ที่หนึ่ง นี่ skill แรกจำไม่ได้นะฮะน่าจะเรียกว่าโมจิหมัดโมจิย่างมั้งนี่ปล่อยออกมาจะเป็นงี้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆในระยะโจมตีเนี่ยตัวเราจะเด้งออกมาเลยนะฮะ นี่ skill ที่สองนะจะเป็นการปล่อยหนามขึ้นมาตรงพื้นจึ๊บ นี่ แล้วก็จะทำ damage กับมอนด้วยนะฮะพอหนามมันฮุบ พอหนามมันกลับลงไปที่พื้นฮะ อ่านี่ อีกรูปอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะของ skill ที่สองเนี่ยเวลาเราอยู่กลางอากาศต่อยใส่มอนปุ๊บ นี่มันจะเป็นหมัดโมจิหลายอันนะฮะ นี่ skill ที่สามนี่เหวี่ยงหมัดโมจินะฮะพอหมัดโมจิลงพื้นจึ๊บนี่จะมีสีฮาคิ ออกมานะฮะ นี่อ่า skill สุดท้ายนะฮะเป็นหมัดโมจิหลายอันออกมาเลยนะฮะ นี่จึ๊บ นี่ถ้าเกิดเราเปิดฮาคินะมันก็จะมีสีฮาคิสอดแทรกตรงหมัดด้วยนะฮะ นี่ จึ๊บ จึ๊บ นี่นะฮะ มาเดี๋ยวดู skill สุดท้ายกันเลย อ่ามอนอยู่ไหนอ่ะ มอนหาย อ่าเอาเอาตัวนี้แล้วกันฮะ ตูม นะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย นะ จึ๊บ นี่ นะฮะ ก็เอ่อจะใช้หมัดพวกโมจิมาโมจิตื่นเนี่ย ซันเห็นหลายคนนะใช้ พี วี พี กันแต่ก็ซัน พี วี พี ไม่เป็นนะฮะ คอมโบไม่เป็นด้วย นะก็เลยใช้แค่ตีมอนอย่างเดียว นี่ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะฮะเป็น skill กดนะฮะถ้าเกิดเรากดใส่มอนจึ๊บ นะฮะ มันจะมีหมัดโมจิออกมานะฮะเหมือนที่เห็นในอนิเมะเลย นี่ ถ้าเกิดกดครั้งแรกจะมีหมัดออกมาด้านขวานะฮะ กดอีกทีจะมีหมัดออกมาด้านซ้ายแล้วถ้ากดครั้งที่สามเนี่ยจะหมัดมันจะออกมาทั้งสองด้านเลยนะ นี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้ใส่ฮาคินะหมัดหมัดเนี่ยมันจะต่อยได้ใกล้ใกล้ลงนะ นี่ มันจะต่อยได้ใกล้ลงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ฮาคินะมันจะต่อยได้ไกลขึ้นเยอะเลยนี่ประมาณนี้ แล้วก็ซันไม่รู้ว่ามันซันคิดถูกหรือเปล่านะคือถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ฮาคิเนี่ย เราใช้ skill สุดท้ายเนี่ยหมัดโมจิเนี่ยมันจะ มันจะดูเล็กลงอะนะฮะหมัดตัวหมัดมันจะดูเล็กลงแล้วก็ต่อยได้ เอ่อต่อยได้ไม่นานเท่าไหร่นะ เมื่อเทียบกับเวลาที่เราใส่ฮาคินะเปิดฮาคิ นี่ เดี๋ยวลองใช้ skill ดาบนิดนึงแล้วกันนี่ ตูมนี่นะ จึ๊บ อ่า อ่า อ่านี่ไง skill bug อีกแล้วฮะ เนี่ย เดี๋ยวลอง ต่ออีกทีนี่ แล้วก็ skill แรกเวลาเราปล่อยออกไปมันจะเป็นคล้ายๆระเบิดด้วยฮะคล้ายๆผลระเบิดเลย นี่ นะฮะ เนี่ยมอนอีกตัวหนึ่งติดอยู่ตรงนี้ชึบแล้ว skill ใส่ คลิปนี้บางทีซันอาจจะพูดพูดน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานก็ พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ไม่รู้จะพูดยังไงดี นะครับ ปุ๊บอ้าว ใช้ skill ที่สองใส่เลย แล้วก็ เดี๋ยวซันขอพูดอีกทีสองดาบนะฮะแล้วก็ God Human วี สอง เดี๋ยวซันจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะฮะถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากให้รีวิวนะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวลอง skill ที่สามหน่อยเท่ดี นะฮะ จึ๊บตูม นี่ประมาณนี้เลย นี่ลองต่อยดู ต่อย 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 เอาไม่โดน ต่อย โอ้ อ่ะ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะฮะ ซันลืมรีวิวไปเลย เป็น skill โมจินะฮะ เอ่อ ที่ใช้ วิ่งนะฮะ นี่จะประมาณนี้เลย จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ไต่พวกตึกราวบ้านช่องได้ด้วยนะฮะ นี่ นะฮะ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วด้วยนะฮะ นี่ ชืบ นี่ไต่พวกนี้ได้ด้วยนะฮะ ไต่พวกต้นไม้อะไรอย่างนี้ได้ด้วย นี่ แล้วก็เวลาลงพื้นเนี่ย หรือว่าเราดิฟเนี่ย มันจะมีเป็นเอฟเฟกต์ไฟออกมาด้วยนะฮะ ดิฟเนี่ย จึ๊บ จะมีเอฟเฟกต์ไฟออกมา แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะฮะ ลง ลงจากที่สูงนะฮะ นี่ ขี่โมจิแล้ว จึ๊บ ลงจากที่สูง มันจะมีเหมือน เป็นเหมือนแบบโมจิ แบบ อารมณ์ประมาณแบบ เศษโม โมจินะฮะ ระเบิดมาตรงนี้นะฮะ ตรง ตรงจุดที่เราตกลงมานะ แล้วก็ซันไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นที่โทรศัพท์หรือเปล่านะ เวลา ซัน ขี่ ขี่ลงน้ำนะฮะ แล้วแบบขี่ลง ลงมาจากที่สูงนะฮะ โมจิมันจะบั๊กแบบ เอ skill ที่โมจิใช้วิ่งเนี่ย มันจะ bug แบบ เนี่ยดูนะ อ้าว อันนี้ อันนี้ไม่เป็นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราตก ตกลงมาจากที่สูงมากๆนะฮะ เวลาใช้ skill โมจิเนี่ย มันจะ bug แบบ ขี่ ขี่โมจิต่อไม่ได้นะฮะ มันจะแบบตกน้ำเลย นะฮะ มากลับแมนชั่นก่อน จึ๊บ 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 แล้วก็ซันทำ เอ่อ มิง วี สาม ไว้แล้วนะฮะ นี่ มา เดี๋ยวเก็บกล่องแป๊บนึงนะฮะ เก็บกล่องแป๊บนึง นี่ แล้วก็ ไอ ดี นี้นะฮะ เผื่อท่านผู้ชมสงสัยนะ อันนี้ซันซื้อมานะฮะ ซื้อมาจากเพื่อนนะฮะ ที่โรงเรียน นะ นี่ ไม่ใช่ ไอ ดี ของโล Roblox ไม่ใช่ ไอ ดี Roblox หลักของซันนะ อันนั้น อันนั้นเติมนะ อันนี้ ไอ ดี นี้ไม่ได้เติม มา เดี๋ยวดูกันว่าสุ่มผลได้หรือยัง นี่ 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 อ่า สุ่มได้ด้วยนะฮะ อุ้ย ได้ผลแสงฮะ แต่ไม่รู้ว่ามีหรือยัง มีอยู่เนี่ย อ่า มีแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวซันจะทิ้งไว้แถวแถวนี้แล้วกัน ใครมาเจอก็เอาไปเลยนะฮะ ล้อผลแสงมีแล้วเหรอ จำไม่ได้เหมือนกัน นี่แล้วก็มีโมจิผลเวนอมผลโซผล control ด้วยนะฮะ มีผลพระด้วย นี่ นะก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้นะฮะในอัปเดตเนี่ยซันขาดอีกแค่ เอ่อผลเสือนะฮะ ผล leopard แล้วก็ กีตาร์บรูคนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ยังหาตีหนวดดำไม่ได้เลยนะฮะ ขาด Dark Fragment อีกอันเดียวนะฮะ ทำทำ quest ครบหมดแล้วขาด Dark Fragment นะฮะ ส่วนแฟก fragment เงินม่วงนะฮะพอพร้อมหมดแล้วเนี่ย กระดูก bone นะฮะ ก็พร้อมหมดแล้วด้วย Ectoplasm ก็พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวนี้นี่นะฮะ ครบสองร้อยห้าสิบแล้ว ส่วนกระดูกนะฮะ มีตั้งห้าพันเลย พอแบบแน่ๆนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวฉันลองกลับไปโลกสองดีกว่า เผื่อว่าจะเจอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเจอคนเสกหนวดดำนะ เผื่อในในเวลานั้นจะได้ใช้ skill ให้ดูด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรากลับโลกสองกันเลย นี่นะ เดี๋ยวฉันจะได้ให้ดู bug ด้วยว่าเวลามันขี่ลงน้ำเนี่ย มันจะ bug แบบ ขี่ตอบไม่ได้นะ นี่ด้วยนะ ตุ๋ม อ้าว ได้เฉย อ้าว ก็ เมื่อกี้ขี่ลงน้ำแบบ ลงลงจากที่สูงก็ได้เฉยเลยนะ แต่ว่าเวลาไม่ตอนไม่ได้อัดคลิปเนี่ย เวลาซันขี่ลงจากที่สูงเนี่ยไม่ได้นะ มา ดูหน่อยเกาะลับเกิดหรือเปล่า ไม่เกิดนะฮะ พอดีซันดูดูใน TikTok นะเห็นเขาว่าจะอยู่แถวนี้ เนี่ยเดี๋ยวซันจะพาไปดูนะฮะว่าไอ้ quest กีตาร์บรูคเนี่ยมัน ครบแล้วนะฮะทำ quest ครบหมดแล้วเหลือแค่ Dark Fragment นะ ระหว่างนี้ก็จะได้โชว์ skill ขี่โมจิบนน้ำไปด้วยนะฮะ ซันไม่แน่ใจว่าตอนโมจิแบบยังไม่ตื่นนะมันขี่บนน้ำได้หรือเปล่าแล้วก็ มันไต่กำแพงได้หรือเปล่านะ นี่ แล้วก็เท่าที่ซันเห็นนะเอ skill ที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นขี่โมจิเหมือนกันนะฮะขี่ได้เหมือนกันแต่ว่า ขี่ไม่ได้นาน เท่าเอ skill โมจิที่ใช้ขี่จริงๆนะฮะ อ่า แล้วก็เอ skill ที่สามเนี่ยเวลาเป็นโมจิวิ่งนะซันรู้สึกว่ามันจะเป็นล้อแบบ ใหญ่กว่าเดิมอะใหญ่มากเลยนะฮะ นี่อันนี้จะเป็นแบบ อันเล็กนะ เป็นโดนัทอันเล็ก นี่ มาเดี๋ยวซันจะพาไปดูนะฮะว่าซันทำ quest กีตาร์บรูคเสร็จแล้วนะ ก็ตอนนี้นะฮะหลังจากที่อัปเดตสิบสามมาก็รู้สึกว่าหนวดดำเนี่ยเกิดยากมากเลยนะฮะส่วนมากคนจะ เอ่อทำโมจิตื่นกันนะฮะที่โลกสามไม่ค่อยเจอคนเสกหนวดดำที่โลกสองแล้วนะ อ่ะนี่อุ้ยเจอโปรฟาร์ม ใครอะดูไม่ทันนะฮะก็ปล่อยไปแล้วกัน ซันไม่ได้อยากไปยุ่งกับเขานะฮะอ่ะนี่ซันทำ quest ครบแล้วนะฮะนี่มี เอ็น พี ซี เกิดมาแล้วอ่ะ เจอโปรอีกแล้วทุกคน นี่ไงใครอะ ดี ซี เหรอ นี่ไง report เลย นะ บางทีเขาก็ บางทีเวลาซันฟาร์มฟาร์ม mastery หมัดนะบางทีมันก็จะมี เอ่อมีโปรมาแย่งฟาร์มด้วยนะฮะ เนี่ย อันนี้ยัง เหลือ Dark Fragment นะฮะ นี่ แล้วก็ดาบนะฮะดาบ มีเคียวด้วยนะฮะ นี่มีเคียวมีเคียวด้วย โอ้ยลิ้นพัน นะ มีเคียวมีวาโดนะฮะมีหอกคาตาคุริด้วยมี ดาบดวงดาวมีดาบลอมีดาบบิ๊กมัมด้วยนะฮะปลดล็อกหมดทุก skill แล้ว นะครับ อ่ะก็คลิปนี้นะฮะก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดคลิปหน้าท่านผู้ชมอยากให้ซันมารีวิวสองดาบหรือว่าหมัดซุป God Human วี สอง เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ซันมารีวิวตอนนี้เลยแล้วไม่มีคนดูก็เสียแรงเปล่าเนาะ ก็ซันจะให้มั่นใจก่อนว่าท่านผู้ชมอยากดูจริงๆนะก็ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ ก่อนจะไปนะหรือว่า เอ่อก่อนก่อนจะปิดคลิปนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ซันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังมาทำ <laughs> จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อนะฮะก็ลิ้นพันไปหมดแล้วก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ